อันนี้เราเปิดว่าเฮือนเชียงเมียงพี่น้องเอ้ย ทักทายสบายดีเนาะพี่ๆน้องๆทั้งในและต่างประเทศ มื้อนี้ก็บ่ได้ไปทางไหนพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็สิหยุดพักเนาะ พักจักมื้อสองมื้อพี่น้อง
ด่ามันดิ้นอันนี้อยู่
เวลาอันถือโอกาสอยู่เฮือนแล้วนะก็สิซ่อม เฮือนซ่อมซานแน่เนาะเพราะว่ามีแต่ไป ก็เลยบ่ได้เฮ็ดเวียกอยู่เฮือนอยู่ซานพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ทางแม่บ้านเพิ่นกำลังเตรียมเครื่องขายเนาะ เพราะว่าอันนี้เป็นอาชีพประจำ เฮ็ดพวกจ้ามเอ็นหรือว่าจ้ามเนื้อพี่น้อง
ตันเลย
เอามาต้องได้ลวกซะก่อนเนาะ
ไปเอาเลยเอา
ได้ลวกให้มัน สุกสักหน่อยพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเครื่องขายที่ว่า เป็นรายได้ประจำที่ว่าทำครอบครัวพี่น้อง
ที่บ้านมันกิน
วันนี้ค่อยสิซ่อมอันนี้เนาะ สิซ่อมเฮือนสิแปลงตัวนี้เนาะเพราะว่าไม้มันหักเบิดแล้วพี่น้อง
มาโทษตัวนี้บิน
ไม้มันหัก
โทษตัวนี้วินวิน
ค่อยจะเปลี่ยนตัวนี้เปลี่ยนไม้ออกเนาะ
เติมพลัง
สังกะสีส่วนมันอันนี้ก็แม่นว่า
นี่โอ้ย
ต้องได้ไปซื้อมาเปลี่ยนใหม่พี่น้องเอ้ย ซื้อมาเปลี่ยนใหม่
ตุกบ่แห้งกันได้
เสาตัวนี้ก็จะได้เอาออกเนาะ
ตุกบ่แห้งชื่อเดิม ตุกพลัง กินพลังนี่
บ่ได้ไปใส่มื้อนี้ก็เลยถือโอกาสสิแปลงอันนี้พี่น้อง
กินพลังเลย
หลายๆคนก็สงสัยพี่น้องเอ้ย
แม่พลังมันนะ
สงสัยเห็นบ่ขโมยไปซอยคนอื่นเว้ยว่า
กินน้อย
เรามีแท้บ่ว่าเรารวยบ่ว่าคือว่าเฮ็ดไปซอยคนอื่นว่ะ อันนี้แหละสภาพตัวจริงพี่น้องเอ้ย
ตาละเดี๋ยว
ค่อยมีโชคดีบ่ว่าค่อยมีอาชีพเนาะหรือว่ามีแนวเฮียกแนวหาแต่ว่าบางคนที่ค่อยไปซอย เขาบ่มีทางเลือกแล้วก็บ่มี ทางเฮียกทางหาเนาะบ่มีรายได้ ถือว่าเขาลำบากกว่าเฮาหลายเท่า เสาตัวนี้ต้องได้เปลี่ยน
เดี๋ยวกินเลยไปตรงนี้
ไม้เขาก็สิใช้ไม้กลมเนาะ อันนี้ก็เป็นไม้ลูกหลานเขาตัดมาให้เนาะ ไม้ตัวนี้ไม้เสา
ยันโดดไปได้
ตัวนี้เฮ็ดเป็นไม้ข้าวตอกสังกะสีพี่น้อง ถ้าบ่พอก็จะได้ให้เขาไปตัดอีกเนาะ
นอนดูนอนดูกิน เอาเงี้ยเลย แบบเป็น แต่พลันนี่
อันนี้วางแผนไว้
พลันนี่
ว่าสิเทเนาะ
ตัวนั้นนอน
สิเทพื้นก่อนเพราะว่า เขาใส่น้ำใส่อย่างมันเปียกพี่น้อง ยามฝนมาก็ไปบ่ได้เนาะ มันเปียกมันเป็นตมไปเนี่ยนะ ได้เงินเดือนหน้าสิซื้อทรายซื้อแห่มาเท พื้นเนาะอาศัยว่ามันเข้าไปมามันง่ายพี่น้องเวลาเขาใส่น้ำมันก็บ่เปื้อน ถ้ารอท่าตัดหลังคาจักปีใดพี่น้อง หาเงินยากช่วงนี้ อันนี้ค่อยตั้งเฮือนก็แม่นว่าตั้งแต่ ก่อนโควิด3 เดือนพี่น้อง หลังจากโควิดเข้ามาก็แม่นว่า ย่างเซแล้วเฮ็ดหยังบ่ได้หาเงินบ่ได้
เดี๋ยวที่นั่งกัน กินแต่พลังก็ คือว่าเอ้ยที่บัดนี้ทุกแม่เด้อทุกแม่กันนะ
ค่อยก้าวไปสีต่อตัวนี้เนาะ
เอาวิ
ก้าวสีต่อเสาตัวนี้ออกมานี่
นั่งเก็บจับ
เวลายามฝนมา เอาดังไฟนะมันดังยากพี่น้องฝนมันสาดเข้าไป พอสิต่อตัวนี้ออกมานี่ ใส่สังกะสีอีกแผ่นหนึ่ง ก็ประมาณนี้พี่น้อง แล้วเราเฮ็ดตั้งเตาเฮ็ดเรือนครัวบางนั้น มันก็สิสะดวกสบายแน่เนาะมันฝนบ่สาดเข้า
เลยมีแต่จับ
เวลาฝนมามันสาดเข้า
ไม่แต่จับไปกันเนาะ
อันชายคาเขามันสั้นเนาะก็เลยสิโตออกพี่น้อง
เติมพลังก็โซ่ เรียนมันหวาน ไปวัน เรียนมาตามพี่
สบายดีทิพย์
สบายดี
สบายดีไปแล้วสบายดีงาม
สบายดี
น้องเนยเด้อ
สบายดี
สบายดีวิน
สบายดี
สบายดีวิน
สบายดี
อ๋อได้ไปเขียนใช่เพียงในลายมันเบิ่งนู่นเท่าเบิ่งนั่น
เขียนอยู่ในเฮือนมันผู้
พูด พูดพูดพูดโอ
เขียนอยู่ใน้เฮือนมันผู้
ขี้ลายแล้วบัด
ลายเอาเยอะไอ้ตันละ
ชักลายอีกโอ้ตาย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 
ไงโมเอาตัก
สายไพ่นี่ก็ใช้งานอยู่แต่ว่า สายจะแข็ง เอาเสียวลงไปกายโค้งเด้อ เบิ่ง6 ฟุต 6 ฟุตมันถึกจักแมตร 6 ฟุตคือเมตร 80 เมตร 70ปลาย 8 ฟุต 8 ฟุตถึก2 เมตรปลาย ถือ2 เมตร 4 2 เมตร 4 ฟุตตื้มอีกประมาณ2 เมตรเนาะ 2 เมตรประมาณนี้ หรือเอาเมตร 80ก็ได้ เพื่อตัวนั้นมันบ่ถึง ว่าเขาสิใช้สังกะสีเก่านะ ใช้สังกะสีเก่านำ จับเลย จับแมทใส่ส้นสังกะสีตัวแผ่นน้อย สังกะสี8 ฟุตมัน2 เมตร 40
วางอิ่มผักตัวตั้ง
ไก่กับมันบ่อยปักปักเลย
เขาลักไปกิน
หื
เขาลักไปกินแล้วไก่เจ้า
ยันแม่น ลักก็ไม่เฟ้ก็มีแต่บักมีขึ้นมา
<laughs>
ขึ้น ว่านี่มาไว้ก็
ไม่อยากบ่เห็นละตู้จะบอกมี
ขึ้นมาแล้ว บ่เห็น ไข่ไม่พักอะไรพักอยู่ในห้างใด
<laughs>
กินก็บ่เป็นแต่กินไข่มันมีลูกอะ
เขาไปกินปีใหม่แล้วไก่เจ้า ก็สิเทนั้น ก็สิเทอัน ว่างทางเฮาย่างนี่นะ ว่าเฮาใส่น้ำใส่ในนี่ เวลาเนี่ยผลมาแล้วมันอันนั้น แต่ยามแล้งนี่นะใส่น้ำหน่อยเดี๋ยวมันก็ยังเป็นตุ่มไปอย่างเวลาเฮาย่างเขาอย่างมันยาก ใช้เงินมีบ่มายืมนะ
เอามาใส่
เออจะว่ามีเงินมายืมจากล้านจากใด
มีแต่เงินโตฮะ
2 ล้านพูดแล้ว
เงินโตให้กันแล้วแสนนึง
โอ้ยมันสิพ่อ ซื้อแห่ซื้อทรายกับล้านปลาย ล้านปลายกับบัดนี้มาซื้อสังกะสีอีกบัดนี้
อันบ่ทันได้ซื้อกิน
ซื้อสังกะสีอีก ซื้อสังกะสีหนึ่งประมาณ5 แผ่น แผ่นหนึ่ง45 5 แผ่นถึงเท่าไหร่ แล้วก็ซื้อปูนประมาณ2 สอบ 3 สอบ ตกอยู่ประมาณ3 ล้าน2 ล้านปลาย3 ล้าน
กันแปลงน้ำมีฮอดละ2-3 ล้าน
เออ บอกคันทำบ่ที่พื้นนี่ก็บ่ฮอด
บ่ยังกะ มันไม่ต้องทนกับไข้ละบ่นี่ ฝนตกหอบหน้าหอบหลัง บ่แปลงหลายก็มันจะแปลงนี่
เพอมันยามฝนมันเชี่ยวมันยากคนมันเปียก
อีกนึงก็เปียกอีกนึงก็บ่มีบ่อนเฮ็ดกิน
เวลายามฝนมาแล้วเฮาเที่ยวอันนี้ เที่ยวเฮาย่างไปย่างมามันเป็นขี้ตมแต่ยามแล้งนี่เฮาใส่น้ำน้ำน้อยมันยังเป็นตมยาก สิพยายามค่อยเฮ็ดไป <sighs> บ่ไหวพี่น้องฮ้อน ตอนแรงเฮ็ดต่อ บ่ไหวฮ้อนเมื่อย สำเร็จแล้วพี่น้องม้างออกหมด มีแต่มื้อแลงม้างขุดเสาออกเนาะ ขุดเสาออกแล้วก็เฮ็ดขุดพังเสาไม้ พังเสาไม้ตีโค้งไว้ เนาะ มีแต่ตีโค้งไว้ก่อนไม้ก็อาจจะบ่พอนะ ที่ได้ให้ลูกหลานไปตัดให้อีกเนาะ อันนี้เราเปิดว่าเฮือนเชียงเมียงพี่น้องเอ้ย เฮือนเชียงเมียงเนาะ ฮะใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย วันนี้น่าจะบ่เสร็จเนาะ ว่าหนึ่งมาไม้ก็บ่พอ ยัง ไม้ก็บ่พอ ยังเสาหนึ่ง มือที่ใช้ไม้ข้าว ตัดไม้ข้าวประมาณ 4-5 ตัวเนาะ ตัดไม้ข้าวใส่เพราะไม้บ่พอพี่น้องไปตัดไม้กลางป่า เพราะเขตแถวเฮือนค่อยมันก็ไม้มันบ่ค่อยมีพี่น้อง หาตัดยากเพราะว่ามันเป็นเขตดินเขา หาไม้ยากอะ ยังหนึ่งเสาตอกไม้ข้าว ไม้ข้าวไม้สียัวแล้วก็มุงเนาะ